สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเจลีกล่าสุดกันดีกว่าฮะ ก็วันนี้เข้าสู่เกมที่ 4 ของฤดูกาลแล้วประจำวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคม 2020 มีด้วยกัน 2 คู่นะฮะ คาวาซากิฟรอนทาเล่เปิดบ้านเอาชนะคาชิวะเรโซไป 3-1 แล้วก็อีกคู่เป็นโออิตะทรินิต้าเสมอวิสเซลโกเบไป 1-1 นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ครับคาวาซากิฟรอนทาเล่ก็ทำแต้มขึ้นนำไปที่ 1 ที่ 10 คะแนน ก็อันดับ 2 ก็เลยเป็นเซเรโซซาก้าที่ยังไม่ได้ลงเตะครับมีอยู่ 9 คะแนน โออิตะทรินิต้าฮะได้มา1แต้มตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 3 ของตารางมี 7 คะแนน รวมไปถึงวิสเซลโกเบครับที่ขยับมาอยู่ที่ 9 ของตารางครับเก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนน ขณะที่คาชิวะเรโซแพ้ไปเนาะอันดับเลยอยู่ที่ 14 ของตารางเหมือนเดิมฮะแต้มอยู่ที่ 3 คะแนน เราไปดูกันที่ดาวซัลโวเจลีกครับตอนนี้มีด้วยกัน 2 คนมูซาชิซูซูกิของคอนซาโดเรซัปโปโรแล้วก็เรนโดเปเรล่าของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาที่ซัดไปคนละ 4 ประตู และทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมเจลีกนัดที่ 4 ครับ จะเตะในวันอาทิตย์ที่ 12 กรกฎาคมนี้นะฮะก็จะมีซางานโทสึเปิดบ้านเจอกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาชิมิสุเอสเพาของเจ้ามุ้ยครับจะพบกับทางกัมบะโอซาก้าโยโกฮาม่า FC เปิดบ้านเจอกับวากิต้าเซนไดเซเรโซโอซาก้าพบกับนาโกย่าแกมปัสเอโชนันเบลมาเล่เปิดบ้านพบกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรของเจ้าเจแล้วก็เจ้าตองนะฮะ อุรุวะเรดเดมอนเปิดบ้านพบกับคาชิมะแอนเลอร์แล้วก็ปิดท้ายด้วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแชมป์เก่าแล้วก็ทีมของเจ้าอุ้มครับจะเล่นในบ้านเจอกับทาง FC โตเกียว